สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง กะอาทิตย์ก่อนก็บ่ได้มารีวิวให้เบิ่งพี่น้องเพราะว่าเหตุผลหลายประการเนาะทั้ง สุขภาพร่างกายจิตใจโน่นนี่นั่นเนาะมื้อนี้ แมทธิวอาทิตย์ที่แล้วก็บ่ได้ไปโรงเรียนเบิดอาทิตย์พี่น้องเพราะว่าตอนเช้ากะ อันแบบว่าคลื่นไส้คลื่นเหียนอาเจียนประมาณนี้นะก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะแล้วก็มีอาการเป็นไข้หวัดมื้อนี้ พ่อกะมื้อนี้กะแมทธิวไปโรงเรียนอยู่แต่ว่าตอน 11 โมงพ่อไปรับ พ่อจะรับไปหาหมออยู่คลินิกว่าซั่นๆเนาะพี่น้องหลังจากหันกะ บ่แน่ใจว่าสิไปส่งโรงเรียนหรือว่าอันกลับมาบ้านเลยก็บ่จักนะพี่น้องก็ต้องท่าเบิ่งไปเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วก็เบิดอาทิตย์บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะก็เป็นห่วงอะนะบ่ฮู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอีหยังเนาะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็อากาศก็บ่ค่อยดีปานใดพี่น้อง ก็ฝนตกอีหยังประมาณอากาศมันหนาวลงอีกนะพี่น้องตอนแรกนึกว่ามันจะเบิดหนาวแล้วเนาะมันก็ ยังมีหนาวอยู่นะแต่ว่าพยากรณ์อากาศว่ามื้อนี้ตอนไอ้ 8-9 โมงนะจะมีหิมะตกนิดหน่อยนะแต่ว่าก็ บ่ตกนะพี่น้องตอนนี้ก็แดดออกก็ถ้ามาลุ้นกันพี่น้องมื้ออื่นเขาก็ มีงาน antique อยู่ Lincoln Showground เนาะพี่น้องก็บ่แน่ใจว่าจะได้ไปบ่ เพราะว่าพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกประมาณ 80% นะพี่น้องคันฝนตก 80% ก็เบิดโอกาสนะคันมันตกแบบตลอดเวลาเพราะว่ามันเป็นขายของกลางแจ้งนะพี่น้องแล้วก็เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคือว่าสู่ฟังฝนมันตกเนาะคนก็มาขายหน่อยนะหนาวหนาวข่อย บ่ได้เตรียมตัวไปปานใดนะพี่น้องแค่เสื้อแขนยาว ไอ้เสื้ออัน jumper นะเสื้อแขนยาว กับเสื้อแจ็คเก็ตสองตัวมันก็หนาวนะพี่น้องมันก็หนาวก็เลย ของมา กับ กะ ได้ซื้ออยู่ประมาณล้านสองล้านนี่นะพี่น้องนอกนั้นก็เป็นร้านเก่าๆเดิมๆเดินไปเดินมาจังสินะพี่น้องเนาะเอาละมาเบิ่งกันเลยเนาะหลังจากรายงานตัวเรียบร้อยก็มาเบิ่งกันเลยเนาะว่าข่อย ได้หยังมาแน่พี่น้องเนาะอันดับแรกอะ เป็นแว่นตาพี่น้องเป็นแว่นตา Ray-Ban เนาะ Ray-Ban ตัวนี้ก็มาพร้อมกล่อง มาพร้อมกล่องเนาะต้องขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องสำหรับคนที่อยากได้อยากซื้อนะบ่ได้ขายออนไลน์อีหลีพี่น้องมันยาก มันยากนะพี่น้องต้องขออภัยหลายๆขออภัยจริงๆเนาะ เป็นแว่นตา Ray-Ban ซื้อมา5 ปอนด์พี่น้อง ค่อยมากประเทศอังกฤษก็ย้อนจังซี่ล่ะพี่น้อง แบบของมาถือกันนะพี่น้องของมาถือกันอยู่ในตลาด car boot sale อหย่างสินะ อันนี้ก็เป็น Ted Baker เนาะเป็น gift set สำหรับใส่ bath นะ bathing สำหรับใส่ในห้องน้ำเป็นแผ่นอันอหย่างละนี่ไอแปะหนานะพี่น้องแล้วก็จะมีครีมอาบน้ำมานี่ เดี๋ยวก็จะเปิดให้เบิ่งเนาะก็จะสิคัก เนี่ยพี่น้องมันก็จะเป็นประมาณนี้นะพี่น้อง ก็สิมีสองอัน อันนี้ก็เป็นอีหยังโน่นนี่นั่นนี่ละ บ่ได้เบิ่งปานใดดอกข่อยบ่ค่อยได้ใส่ของพวกนี้นะพี่น้อง ข่อยก็สิอัน เป็นเมียฝรั่งก็จริงแบบบ้านแห้งอะนะแบบบ้านๆ <laughs> บ้านบ้านบ้านนอกอะนะ ต่อมาก็เป็นเลโก้เนาะก็นี่ละเขาไปซื้อได้เลโก้นอกนั้นก็สิเป็นสามีซื้อซะส่วนมากเนาะก็ซื้อมาเลโก้มา2ปอนด์พี่น้องใหม่เนาะอันนี้ก็เป็นแบบยังบ่แกะเนาะยังบ่แกะเลย ใหม่เอี่ยมอ่องอรไทย2ปอนด์ตอนนี้เนาะพี่น้อง คันไม่ซื้ออยู่ร้านก็สิแพงเติบอยู่หั่นล่ะ ต่อมาอันเขาว่าอู้ข่อยไปอ้างพ่อน้องเจสสิก้านะว่าข่อยซื้อเลโก้มา2ปอนด์เพิ่นว่าโอ๊ยของเพิ่นเพิ่นก็ซื้อมาคือกันเพิ่นว่าเพิ่นซื้อมาปอนด์หนึ่งถือก็ข่อยอีกเลยนะแล้วก็กล่องใหญ่กว่าเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเลโก้เนาะได้มาสองอย่างเนาะอยู่ในกล่องแล้วก็เป็นไอ้รถอีกคันหนึ่งอะนะพี่น้องอยู่ในนี่เนาะ นี่1ปอนด์เนาะ40 บาทพี่น้อง ก็ซื้ออันนั้นก็สิเป็นพันอยู่ล่ะพี่น้อง ถ้าคันมาซื้ออยู่ร้านก็สิเป็นพันอยู่ว่าซั่นๆเนาะต่อมาก็สิเป็น cufflink เนาะพี่น้องอันนี้เป็น ปากีสถาน cufflink พี่น้อง ปากีสถาน เนี่ยพี่น้อง เป็น cufflink นะที่เขาใส่ในเสื้อเชิ้ตเสื้อหยังสินะพี่น้อง cufflink ประมาณ3ปอนด์ตัวนี้เนาะพร้อมกล่องกำมะหยี่กล่องกำมะหยี่แท้ๆล่ะพี่น้องเนี่ย ต่อมาก็จะเป็นนาฬิกาเนาะนาฬิกาซื้อมา3เรือน20ปอนด์ไปต่อเขานะเขาอาจจะว่า อันเรือนละ10ปอนด์พอหลังเจสสิกาเราไปซื้อเขายางน้ำเหล่านะเบิดหมงยางเขาก็เลยไปยางน้ำเหล่านะ3เรือน20ปอนด์เนาะพี่น้องนะอันนี้เป็นยี่ห้อ ฟอสซิลพี่น้องอันนี้ฟอสซิล เนี่ยพี่น้องฟอสซิลเนาะยังใหม่กิ๊กอยู่เลยเด่นพี่น้อง ใหม่กิ๊กอยู่เลยฟอสซิลอันนี้ก็ นี่ล่ะพี่น้องถึงฟอสซิล ต่อมาก็สองก็เป็นยี่ห้อ DKNY เนาะตัวนี้ DKNY พี่น้อง DKNY ตัวนี้ ยังไม่ใหม่เลยใหม่เลยแหละพี่น้อง ใหม่กิ๊กเลย DKNY แล้วก็ ต่อมาก็เป็น Guess บ่เขาเอิ่นชื่อมันถือกว่าหรอก นี่พี่น้องก็ใหม่กิ๊กคือกันพี่น้อง ก็สิใส่ประมาณเทื่อสองเทื่อละส่วนมากคือข่อยบอกสู่ฟังลางเทื่อเขาซื้อเป็น ของขวัญปีใหม่ของขวัญวันเกิดให้พ่อให้หยังจังซี่นะ ลูกหลายคนหยังจังซี่นะพี่น้องมันก็ ซื้อมาแล้วบ่ได้ใส่จังซี่นะซื้อให้ซุปีซุปีเทื่อเขาก็บ่ได้ใส่พอฮอดอัน ไอเสียมาขายเขาเบื่อเขาก็เอามาขายจังซี่เนาะอันนี้เป็น เงินเนาะพี่น้องเอาไว้ติดหมวกนะพี่น้องเวลาใส่หมวกเขาเอามาติดหมวกติดหยังจังซี่นะเป็นเข็ม ติดหมวกเนาะต่อมาก็เป็นแหวนแพนโดร่า แพนโดร่าตัวนี้ก็ สภาพก็โอเคนะพี่น้อง ยังกลมบล็อกอยู่เลยเนาะเป็นเงินนะพี่น้อง แพนดอร่า1 ปอนด์เนาะ อยู่ร้านก็สิแพงเติบนะพี่น้องแต่ว่าอันซื้อ คัน5 ปอนด์10 ปอนด์นี่ก็ส่งสึกคนสิบ่อยากซื้อละเด้พี่น้องพวกแพนดอร่าอีหยังสินะบ่ว่าเป็นพวกแขนกำไลแขนกำไลหยังอะนะเห็นเขาอัน เอามาขายอยู่ ตลาด car boot sale charm น่ะนะพี่น้อง charm ที่มัน ไอ้ตุ้งติ่งอะนะพี่น้องเวลาเขามีอันไอ้ อิหยังล่ะของแขนแล้วมันก็สิมีตุ้งติ่งอะนะ เขาขายอัน5 ปอนด์ก็ค่อยบ่มีคนอยากซื้อเด้พี่น้อง จะแปลกว่าคันไปซื้อในร้านน่ะแพงกว่าสัตว์น่ะนะ ปัญหาอันเอามาขายมือสองน่ะแทบสิบ่มีคนอยากซื้อเลยนะ แต่ว่าจังว่าพวกข่อยบ่ได้ซื้อนะพี่น้องจังว่าบ่ได้ซื้อเอามาขายปานใดเนาะสิจากว่ามันถูกอีหลีนะอย่างอันละ1 ปอนด์2 ปอนด์จังซี่ก็สิซื้ออยู่นะเป็นชามเป็นหยังจังซี่นะซะละ ซะละแนวหูมันคือบ่เห็นนะพี่น้อง อันนี้พัดมีโอนี่ไง ตุ้มหูพี่น้อง อันนี้ตุ้มหูเงินเนาะเป็นมุก เป็นมุกปลอมก็เป็นหินเป็นหยังสินะ แต่ว่าไอ้ตัวเลื่อนมันน่ะเป็นเงินนะพี่น้อง เป็นตุ้มหู1 ปอนด์เนาะตัวนี้1 ปอนด์ แล้วก็เป็นจี้แมวเนาะ จี้แมวนะเป็นชี่ขี้แมวนะจี้แมว จี้แมวพี่น้อง เป็นหินนะเป็นหินสีฟ้าอย่างมาลาไคบ่เป็นมาลาไคแหม หินสีฟ้านะพี่น้อง งามอยู่เด้ เนาะหินตัวนี้ มันนี่ก็เป็นเข็มกลัด เข็มกลัดเนาะเข็มกลัด นะ แต่ว่าเข็มกลัดที่เขาขายเป็นอันมือหนึ่งใหม่ๆกับ ก็มีอยู่ได้พี่น้องแต่ว่าหังบ่ได้ซื้อนะจักเป็นหยังอะนะลวงใส่แต่แบบของมือสองเนาะ นอกนั้นก็สิเป็น จี้พวกหินน่ะนะพี่น้องเป็นจี้หินต่างๆเนาะ ก็จะเป็นจี้จังซี่เนาะก็สิจี้หินน่ะนะพี่น้องอยู่ในเนี่ยบ่รีวิวเป็นอันดอกมันสิเบิดเวลาหลาย ต่อมาก็เป็นอัน ไอ้จี้พี่น้อง จี้สอยเนาะอันนี้เนาะจี้ นี่พี่น้องเป็นหินแดงๆเขาเอิ้นชื่ออีหยังบ่จักเด้อพี่น้อง หินแดงๆนี่แม่นี่ ก้อนบักใหญ่หนึ่งเด้ ที่เขาเอาไปนิยมเฮ็ดหัวแหวนหัวหยังอะนะ เนี่ยเป็นแบบก้อนใหญ่เลยสีเลือดเลยบ่ฮู้ว่า เอิ้นเป็นหยังกัน ชว่าการเน็ตก็บ่แม่นเนาะการเน็ตภาษาไทยบ่ฮู้นะพี่น้องการเน็ตก็บ่แม่น มันสิออกสีออกน้ำตาลแดงๆน้ำตาลเนาะพี่น้องนี่ เท่าใด20 ปอนด์บ่หรือเท่าใดแล้วว่า บ่แน่ใจว่าเราซื้อมาจากบาทเนาะแล้วก็เป็นกองแขน กองแขนหรือว่ากำไลเนาะพี่น้อง ต่อมาก็สิเป็นสร้อยข้อมือพี่น้องคู่กับอันตุ้มหูว่าหั่นนี่เห็นบ่ สร้อยข้อมือ แล้วก็อีหยังล่ะนี่ แล้วก็จะเป็นอัน อำพันนะพี่น้อง อำพันกำไลอำพันจังซี่เนาะ มันเป็นกำไลสุพรรณนี่พี่น้องกำไลอำพัน ตุ่มหูเนาะอันละ1 ปอนด์เด้พี่น้อง1 ปอนด์ 1 ปอนด์อู้ตุ่มหูตัวนี้สวยมากตุ่มหูพี่น้อง ตุ่มหูอันหินสีเขียวอันนี้ ต่อมาก็จะเป็นตุ่มหูคือกัน อันนี้ก็เป็นตุ่มหูมุกเนาะ จะเป็นเฮีย เฮียนี่เฮียดี อันนี้ก็เป็นตุ่มหูมุกพี่น้องมุกเม็ดหน่อยๆนะ งามแต่อันนี้ brand new เนาะใหม่ๆเลย เขาอยู่ในถุงอะนะแต่ว่าเวลาเขาซื้อมาเขาก็มาแกะออกแล้วก็ไปใส่ถาด ต่อมาก็จะเป็นอัน เป็นอู้ amethyst ด้วย เป็นจีงานอ้วนนี่งามแฮงพี่น้อง อันนี้งามแฮง บอกพี่น้อง เป็นม้าเนาะม้ายูนิคอร์นพี่น้องงามงามตัวนี้ เป็นเงินเนาะแล้วก็ตรงนี้เป็น amethyst แล้วก็ เขียนเอาไว้นี่ นั่นแหละพี่น้องเนาะนั่นก็จะเป็นหิน อัน สละหอสละ อ๋อแล้วก็เป็นเหรียญพี่น้อง <laughs> ลงส่วนมันอันนั้นรีวิวซองช่องเนาะวันนี้ก็เป็นอันไอที่เขาติดกับทหารนะพี่น้อง โหราคาเนาะแล้วก็จะเป็นแหวน อันแหวนเงินเนาะตัวนี้เนาะแหวนใหญ่แหวนผู้ชาย แล้วก็สิมีอันนี้ก็เป็นแหวนผู้ชายพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นหินนะพี่น้องแหวนหิน ตัวนี้ก็เป็นอินเดียนแดง อินเดียนแดง อินเดียนดำ เห็นบ่พี่น้อง สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ แต่เบิ่งส่งไปตำเฮ็ดมาจากเมืองไทยนี่พี่น้อง เล่เมืองส่งนะ แล้วก็เป็นหินอัน เนี่ยล่ะ สักอย่างหนึ่ง ไม่รู้จักชื่อมัน นี่พี่น้องหินเลยเนี่ย บ่ หินงามงาม ต่อมาก็เป็นจี้ จี้เงินเนาะ ต่อมาก็สิเป็น อันนางฟ้า เป็นหินนะพี่น้องเป็น amethyst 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 แล้วแต่ผู้ใดจะเอ่ยนะพี่น้อง ต่อมาก็เป็นแมวเนาะพี่น้อง แมวอันนี้บ่ฮู้ว่าหินอีหยังเลยพี่น้อง หินแบบ อันนี้ก็จะเป็นกำไล ควอช rose quartz นี่พี่น้องก็สิกำไลก็สิหลายอยู่เด้ กำไลก็สิหลายเติบอยู่เนาะแล้วก็สิเป็นสร้อย กำไลเป็นสร้อยเนาะพี่น้อง แบบหลาย เนี่ยพี่น้อง กำไลกะ ซื้อมา20ปอนด์พี่น้องหินทั้งหมดเดี๋ยวก็จะให้เบิ่ง แล้วก็สิมีหินอันนี้นำ หินแบบเปลือกไอเป็นอันเกล็ดปลานะพี่น้องสีมันคล้ายๆเกล็ดปลา ก็สิมีหิน หลากหลายเนาะพี่น้องเดี๋ยวก็จะให้เบิ่ง เห็นหายายสุพรรณท่านผู้ชมตกใจ ก็จะมีหินต่างๆเนาะพี่น้องเนาะก็จะมี amethyst มี ควอชเนาะมีควอชแล้วก็ หินสีอันน้ำตาลเนาะพี่น้องแล้วก็จะมีหินสี อันไข่นกกระทาอหย่างจังซี่นะ นี่ก็มีหินตัวนี้งามพี่น้องนี่ เห็นบ่หินสีฟ้าเห็นบ่ สีฟ้าแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นหินแบบเดียวกันแต่ว่าตัวนี้น้ำสิดีกว่า <laughs> ประมาณนี้นะพี่น้องแล้วก็จะมีหินต่างๆหลายๆแบบเนาะ tiger eye เนาะตัวนี้เนาะ อันนี้ tiger eye อันนี้ก็จะเป็นหินที่เขาตัดนะพี่น้องหินกลมๆแล้วเขาก็สิตัดแบ่งมาขายแบบจังซี่เนาะ tiger eye แล้วก็อีหยังได้อีก นี่ล่ะพี่น้องก็สิ amethyst อีหยังจังซี่นะพี่น้องนี่ล่ะหินทั้งหมดที่อยู่ในถาดนี่เนาะ20ปอนด์พี่น้องก็คูณเอาเด้อ20คูณ40เนาะ นี่ล่ะของที่ได้มาก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ก็บ่ค่อยหลายปานก็บ่ค่อยหลายปานใด <laughs> ก็บ่ค่อยหลายปานใดในที่นี้หมายถึงว่าบ่ได้มีหลากหลายปานใดเนาะเพราะว่าอันหลักๆก็สิซื้อประมาณนี้นะพี่น้องก็สิซื้อพวกเครื่องประดับเนาะพวกจิวเวลรี่เนาะจิวเวลรี่ <laughs> แล้วก็พวกไอ้เป็นเหรียญต่างๆอีหยังซี้เนาะแล้วก็พวกหิน พวกเลโก้พวกของแบรนด์เนมจังซี้เนาะพวกของแบรนด์เนมอาจจะเป็นพวกน้ำหอม ไอ้พวกเหรียญพวกอีหยังจังซี้นะที่มันแปลกๆที่มันแปลกๆแล้วก็หายากๆแน่ประมาณนี้นะพี่น้อง ก็สิขายประมาณนี้นะพี่น้องก็ ต้องขออภัยหลายๆสำหรับคนที่อยากได้ล่ะ บ่ได้ส่งไปให้นะพี่น้องบ่ได้ส่งขายทางออนไลน์เนาะต้องขออภัยหลายๆมีท่านผู้ชมถามว่าอัน eBay อันบัญชีอิหยัง ก็อันนี้ข้อยก็บ่ฮู้พี่น้องเพราะว่าพ่อน้องเจสสิก้าเลาไปอัน รู้สึกว่าเลาใส่ว่าโมโจกิฟหรืออิหยังนี่ล่ะพี่น้องบ่แน่ใจนะเพราะว่าเลาบ่ได้ขายหลาย <coughs> เลาสิขายของที่แบบมันหายากๆแล้วก็ราคาแพงๆแหน่จักหน่อยหมายถึงว่าบ่แม่นว่าท่านผู้ชมบ่มีเงินซื้อเดะแต่ว่าบ่ได้มีของที่แบบ หลายจังซี้นะคันสมมุติว่าเป็นเหรียญก็สิมีเหรียญเดียวจังซี้นะพี่น้องของหายากๆแหน่จังซี้เนาะ <coughs> ก็จะมีของพวกนี้นะพี่น้องหมายถึงว่าพวกแหวนพวกกำไลพวกนู่นอันนาฬิกานี่บ่ได้ขายออนไลน์นะพี่น้องก็สิไปขายอยู่ตลาดเนาะ ตลาดสิไปขายก็ปีตลาดโดนคาสเตอร์วันพุธนะพี่น้อง วันพุธแล้วก็เรดฟอร์ดวันศุกร์สองมื้อที่ไปขายนอกนั้นก็สิ เสาร์อาทิตย์ไปซื้อ <coughs> พุธกับวันศุกร์นี่ไปขาย แล้วก็วันหยุดก็คือจันทร์อังคารแล้วก็วันพฤหัสนี่ก็คือเฮ็ดเวียกบ้านนะพี่น้อง เฮ็ดเวียกบ้านในที่นี้หมายถึงลางเทื่อก็ไปช้อปปิ้งเนาะลางเทื่อไปช้อปปิ้งลางเทื่อก็ไปตัดหญ้าอีหยังจังซี้นะพี่น้องลางเทื่อไปตัดหญ้าลางเทื่อก็ไปทำความสะอาดถนนจังซี้นะพี่น้อง มันก็นี่ล่ะครอบครัวก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เอาละคลิปนี้ก็ส่ำนี่ล่ะ เว้าหลายมันสิยายห่างเนาะ เจอกันคลิปหน้า มีหยังดีๆสวยๆงามๆเดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ